สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้จะพูดถึงเรื่องยุคสมัยของวรรณคดีสันสกฤตให้ฟังนะครับ วรรณคดีของอินเดียโบราณหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าวรรณคดีสันสกฤตนั้น มีจุดอ่อนประการหนึ่งก็คือ ไม่ค่อยมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ทั้งกวีโบราณก็ไม่นิยมกล่าวถึงเรื่องราวหรือประวัติของตนเอง ด้วยเหตุนี้การกำหนดยุคสมัยที่แน่นอนของวรรณคดีสันสกฤตแต่ละเรื่องจึงเป็นไปได้ยากครับ ส่วนใหญ่เป็นเพียงการคาดคะเนโดยประมาณเท่านั้น โดยอาศัยหลักฐานต่างๆ เป็นต้นว่า ภาษาหรือพัฒนาการของท่วงทำนองการแต่ง ซึ่งเรียกว่าสไตล์ ความคิดเห็นเกี่ยวกับศาสนาและสังคมตามที่ปรากฏในวรรณคดีนั้นๆ ตลอดจนการอ้างอิงถึงชื่อของกวีรุ่นก่อนขึ้นไป และการกล่าวพาดพิงถึงข้อเท็จจริงทางดาราศาสตร์เป็นต้น ลักษณะเช่นนี้ก็มีอยู่ในประวัติวรรณคดีอินเดียจนกระทั่งประมาณคศห้าร้อย ดังนั้นจึงปรากฏว่าแม้กระทั่งยุคสมัยที่แน่นอนของกวีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียเช่นกาลิทาสก็ยังเป็นข้อถกเถียงและขัดแย้งกันอยู่ในหมู่นักปราชญ์หลายท่าน จนกระทั่งปัจจุบันการกำหนดสมัยอายุของกาลิทาสก็อยู่ในช่วงต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ศตวรรษเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามก็เป็นที่ยอมรับกันว่า วรรณคดีสันสกฤตนั้นได้เจริญรุ่งเรืองติดต่อกันมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายพันปี นับตั้งแต่สมัยที่ชาวอารยันเริ่มอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ดังที่ปรากฏว่าวรรณคดีสมัยแรกสุดของชนชาติอารยันก็คือคัมภีร์ฤคเวทอันเป็นคัมภีร์ศาสนาของชาวอารยันอินเดียสมัยนั้น และเป็นรากฐานของวรรณคดีสันสกฤตสมัยหลังจำนวนไม่น้อยซึ่งเก่าแก่กว่าวรรณคดีกรีก ยุคสมัยของวรรณคดีสันสกฤตหรือวรรณคดีอินเดียโบราณอาจจะแบ่งเป็นสมัยใหญ่ๆได้สองสมัย โดยพิจารณาตามลักษณะรูปแบบและเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ สมัยที่หนึ่งเรียกว่าสมัยพระเวท ซึ่งเริ่มประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช และก็สิ้นสุดประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช คือเริ่มตั้งแต่สมัยที่ชาวอารยันอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย จนกระทั่งแผ่อำนาจครอบคลุมฮินดูสถานทั้งหมด ตั้งแต่ปากแม่น้ำสินธุไปจนถึงปากแม่น้ำคงคา และจากเทือกเขาหิมาลัยทางทิศเหนือ จดเทือกเขาวินไทยทางทิศใต้ วรรณคดีที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกของสมัยพระเวทมีลักษณะสร้างสรรค์และเป็นประเภทร้อยกรอง ส่วนในครึ่งหลังก็เป็นเรื่องความนึกคิดทางด้านศาสนาและก็เป็นประเภทร้อยแก้ว แต่เนื้อหาโดยส่วนรวมของวรรณคดีสมัยนี้ก็เป็นเรื่องทางศาสนาทั้งสิ้นครับ สมัยที่สองเรียกว่า สมัยสันสกฤต เริ่มขึ้นในเวลาร่วมสมัยกับวรรณคดีพระเวทช่วงสุดท้าย และก็สิ้นสุดเมื่อพวกมุสลิมเข้าพิชิตอินเดีย ภายหลังคศหนึ่งพัน สมัยนี้วัฒนธรรมแบบพราหมณ์ได้แผ่คลุมดินแดนภาคใต้ ซึ่งเรียกกันว่าคาบสมุทรเดคคาน ลักษณะของวรรณคดีสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องทางโลก และมีงานเด่นๆหลายประเภท เช่น มหากาพย์ กาวยะ ลำนำ และโดยเฉพาะบทกวีนิพนธ์ประเภทคำสอน บทละคร นิยาย และก็นิทานต่างๆ อย่างไรก็ตาม การแบ่งยุคสมัยของวรรณคดีสันสกฤตออกเป็นสองสมัยดังกล่าว ก็เป็นเพียงการแบ่งอย่างกว้างๆเท่านั้นนะครับ อันที่จริงวรรณคดีที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาอันยาวนานของแต่ละสมัย มีหลายประเภทและมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นเพื่อให้เห็นพัฒนาการของวรรณคดีในแต่ละช่วงได้ชัดเจนขึ้น จึงจะกล่าวถึงวรรณคดีประเภทต่างๆ ตามลำดับสมัยดังนี้ครับ หนึ่ง วรรณคดีสมัยพระเวทก็ได้แก่ สังหิตา พรามณะ อารัญญกะ อุปนิษัท และรวมถึงสูตรต่างๆ ซึ่งเป็นวรรณคดีที่เกี่ยวกับพระเวทนะครับ สอง มหากาพย์หรือมหากาวยะ สาม ปุราณะ สี่ วรรณคดีสมัยสันสกฤตแบบแผนได้แก่กาวยะ บทละคร และนิยายหรือนิทานเป็นต้นนะครับ นอกจากการแบ่งสมัยของวรรณคดีตามลักษณะของรูปแบบและเนื้อหาแล้ว ลักษณะของภาษาก็มีความสัมพันธ์กับการกำหนดสมัยของวรรณคดีเป็นอย่างมากนะครับ เพราะถ้างานชิ้นใดมีลักษณะทางภาษาเหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน ก็อาจจะจัดเป็นวรรณคดีสมัยเดียวกัน แต่ถ้าลักษณะของภาษาเปลี่ยนแปลงไป ก็พอจะอนุมานได้ว่า วรรณคดีนั้นๆเกิดขึ้นในช่วงสมัยที่แตกต่างกันครับ ในวรรณคดีอินเดียโบราณนั้นภาษาที่ใช้แต่งบทสวด บทขับร้องและสูตรเกี่ยวกับเวทมนต์ของคัมภีร์พระเวท ซึ่งเป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง จัดเป็นภาษารุ่นเก่าที่สุด ภาษาดังกล่าวนี้เรียกกันว่าภาษาพระเวท ซึ่งมีรากฐานมาจากภาษาที่ใช้พูดกันในหมู่ชาวอารยันที่อพยพเข้ามาสู่ประเทศอินเดียทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือ แต่คงเป็นภาษาที่ไม่ได้ใช้พูดกันโดยทั่วไป หากเป็นภาษาวรรณคดีซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วคนในหมู่พระโดยรักษารูปแบบภาษาโบราณไว้ ดังนั้นบางทีจึงเรียกว่าภาษาอินเดียโบราณชั้นสูง ตามความเห็นของมาริสวินโทนิตนะครับ ก็กล่าวว่าภาษาพระเวทนั้นเป็นภาษาที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับภาษาเปอร์เซียโบราณ และภาษาในคัมภีร์อเวสตะของอิหร่าน อีกทั้งไม่ห่างไกลจากภาษาอินเดียอิหร่านเท่าใดนัก ส่วนภาษาที่ใช้ในวรรณคดีประเภทร้อยแก้วของคัมภีร์พระเวท พรามณะ อารัญญกะ และอุปนิษัท ตลอดจนสูตรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับวรรณคดีพระเวทนั้น จัดเป็นภาษาสันสกฤตโบราณ หรือ Ancient Sanskrit ซึ่งต่างจากภาษาสันสกฤตที่กำหนดเป็นแบบแผนไว้ในตำราไวยากรณ์ของปาณินิเพียงเล็กน้อย ภาษาสันสกฤตโบราณนี้ใช้พูดกันในหมู่คนที่มีการศึกษาดีในสมัยของปาณินิและก่อนหน้านั้นขึ้นไปครับ สำหรับภาษาในมหากาพย์ก็เป็นภาษาสันสกฤตเช่นกัน แต่เรียกว่าภาษาสันสกฤตแบบมหากาพย์หรือ Epic Sanskrit คือต่างจากภาษาสันสกฤตแบบแผนเพียงเล็กน้อย และยังคงรักษารูปแบบโบราณไว้บางส่วน แต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ทางไวยากรณ์ไม่เคร่งครัดนัก และก็ใกล้เคียงกับภาษาที่ประชาชนทั่วไปใช้กัน ภาษาช่วงหลังซึ่งดำเนินตามแบบแผนไวยากรณ์ของปาณินิ ซึ่งเป็นนักไวยากรณ์คนสำคัญของอินเดีย ซึ่งมีอายุประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคศ เรียกว่าภาษาสันสกฤตแบบแผนหรือ Classical Sanskrit นะครับ ปาณินินี่เป็นนักไวยากรณ์คนแรกที่เรียกภาษาว่าสันสกฤต ซึ่งแปลว่าทำให้ดีจัดระเบียบ ซึ่งหมายถึงภาษาที่ขัดเกลาแล้ว หรือมีระเบียบแบบแผน เป็นภาษาของคนชั้นสูง หรือผู้มีการศึกษา ตรงกันข้ามกับภาษาปรากฤต ซึ่งหมายถึงภาษาที่เป็นไปตามธรรมชาติ คือเป็นภาษาธรรมดาสามัญที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในหมู่ประชาชนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาษาสันสกฤตก็คงเป็นภาษาที่เข้าใจกันอย่างกว้างขวาง แม้ในหมู่ผู้ที่ไม่ได้พูดภาษาสันสกฤต เพราะในบทละครสันสกฤตก็ปรากฏว่ามีบทสนทนาระหว่างผู้พูดสันสกฤตและพูดภาษาปรากฤตแบบต่างๆด้วยนะครับ สำหรับงานวรรณกรรมหลังสมัยปาณินิซึ่งใช้ภาษาสันสกฤตแบบแผน มีอยู่จำนวนมากมายหลายประเภททั้งร้อยแก้วและร้อยกรองนะครับ จะเห็นได้ว่าการลำดับสมัยของวรรณคดีอินเดียโบราณเริ่มจากภาษาพระเวทและก็จึงค่อยเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยทีละน้อยจนกลายเป็นภาษาสันสกฤตแบบแผน อันที่จริงภาษาพระเวทก็ไม่ได้แตกต่างจากภาษาสันสกฤตสมัยหลังในด้านลักษณะการออกเสียง เพียงแต่ไวยากรณ์ของภาษาสมัยหลังต่างจากสมัยแรกเป็นอันมาก เพราะมีหลายลักษณะที่สูญหายไปจากเดิม ตลอดจนศัพท์ต่างๆก็เพิ่มขึ้น และก็มีการเปลี่ยนแปลงความหมายไปมากนะครับ ลำดับต่อไปจะพูดถึงวรรณคดีสมัยพระเวทนะครับ คำว่าเวทแปลว่าความรู้ มาจากธาตุวิทเขียนเป็นวอแหวนสระอิทอทหาร แล้วก็มีพินทุอยู่ที่ใต้ทอทหารนะครับ อ่านว่าวิทแปลว่ารู้ หมายถึงความรู้ศักดิ์สิทธิ์ พระเวทเป็นคัมภีร์ทางศาสนาของชาวอารยันอินเดีย และจัดว่าเป็นวรรณคดีที่ยิ่งใหญ่ยุคแรก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายศตวรรษ นับตั้งแต่ชาวอารยันเริ่มอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ จนกระทั่งแผ่ขยายไปทางภาคตะวันออก ครอบคลุมบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยมุนาและคงคา และด้วยเหตุที่พระเวทเป็นคัมภีร์ทางศาสนาที่เก่าแก่นี่เอง คนรุ่นหลังจึงยกย่องว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ และจัดเป็นคัมภีร์สรุติ คือเป็นถ้อยคำที่ฤาษีทั้งหลายผู้รจนาคัมภีร์ได้ยินได้ฟังมาจากพระเจ้า หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่แสดงแก่ฤาษีทั้งหลาย และก็บรรดาฤาษีเหล่านั้นได้ถ่ายทอดต่อๆกันมาในตระกูลของตนเป็นเวลาหลายชั่วคนด้วยวิธีมุขปาฐะ สำหรับช่วงเวลาของสมัยพระเวทนั้นก็ไม่อาจจะกำหนดได้แน่นอน เพราะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ต้องอาศัยการสันนิษฐานจากข้อมูลต่างๆ เช่น ภาษา สภาพภูมิศาสตร์ ตลอดจนสภาพสังคม และความคิดความเห็นเกี่ยวกับศาสนาตามที่ปรากฏในวรรณคดีพระเวทนะครับ ดังนั้นนักปราชญ์ต่างๆ จึงมีความเห็นเกี่ยวกับระยะเวลาแห่งสมัยพระเวทแตกต่างกันเป็นอย่างมาก คือไม่เพียงต่างกันในช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปี แต่ต่างกันนับพันๆปีทีเดียว ปราชญ์บางท่านกำหนดว่าบทสวดเก่าแก่ที่สุดของคัมภีร์พระเวทเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช แต่บางท่านก็พิจารณาว่าเกิดขึ้นระหว่าง สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช นักปราชญ์ท่านแรกที่พยายามกำหนดช่วงเวลาแห่งการรจนาคัมภีร์พระเวทก็คือศาสตราจารย์แม็กซ์มุลเลอร์ ได้ลงความเห็นว่า สมัยพระเวทเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช และคัมภีร์ฤคเวทจะต้องสมบูรณ์แล้วอย่างช้าที่สุดเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช แต่บางท่านก็มีความเห็นว่าสมัยพระเวทคงจะเริ่มต้น ไม่ช้ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตศักราช หรืออาจจะเริ่มตั้งแต่สมัยแรกที่ชาวอารยันอพยพเข้ามาสู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช อย่างไรก็ตาม การกำหนดเวลาที่แน่นอนว่าบทสวดของพระเวทแต่งขึ้นเมื่อใดนั้นเป็นเรื่องที่หาข้อยุติได้ยาก ดังที่ศาสตราจารย์แม็กซ์มุลเลอร์ได้กล่าวว่า บทสวดของพระเวทจะแต่งขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน หรือ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลหรือไม่นั้น ไม่มีอำนาจใดในโลกจะตัดสินชี้ขาดได้ ส่วนเวลาที่แต่งวรรณคดีพระเวทรุ่นสุดท้ายนั้น เชื่อกันว่าจะต้องแต่งเป็นช่วงเวลาก่อนสมัยพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสมัยพระเวทคงจะสิ้นสุดก่อน ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช คราวนี้เราจะมาดูประเภทของวรรณคดีพระเวทกันนะครับ วรรณคดีซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันยาวนานนับพันปีแห่งสมัยพระเวท คือ เริ่มตั้งแต่คัมภีร์ฤคเวทเรื่อยมาจนถึงคัมภีร์อุปนิษัท รวมเรียกว่าวรรณคดีพระเวท และด้วยเหตุที่สมัยพระเวทมีระยะเวลายาวนานนี้เอง วรรณคดีที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาจึงมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไป แม้โดยส่วนรวมจะเป็นวรรณคดีเกี่ยวกับศาสนาทั้งสิ้นก็ตาม วรรณคดีพระเวทประกอบด้วยงานวรรณกรรมที่แตกต่างกันสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง สังหิตา สอง พราหมณะ สาม อารัญญกะ และอุปนิษัท คราวนี้มาดูว่าสังหิตาคืออะไรนะครับ สังหิตามาจากอุปสรรคสังหรือสัม กับธาตุทา ทอทงสระอานะครับ แปลว่าวางไว้ด้วยกัน รวบรวมเข้าด้วยกัน หมายถึงคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดสรรเสริญสดุดีเทพเจ้า บทสวดขับร้อง เวทมนต์คาถาและสูตรสำหรับใช้ในพิธีบวงสรวง บทสวดเหล่านี้มีผู้แต่งขึ้นในช่วงเวลาแตกต่างกัน และก็สืบทอดต่อๆกันมาโดยการท่องจำ หลังจากนั้นจึงได้มีการรวบรวมเข้าด้วยกันเป็นคัมภีร์สังหิตา ช่วงเวลาแห่งการรวบรวมสังหิตาต่างๆคงประมาณ หนึ่งพัน ถึง แปดร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ แต่บางท่านก็สันนิษฐานว่าคัมภีร์สังหิตาเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ หกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช คือในปลายสมัยพราหมณะ แต่ว่าก่อนสมัยอุปนิษัท บทสวดเหล่านี้จัดว่ามีความสำคัญในฐานะที่ได้บันทึกความคิดเกี่ยวกับศาสนาของชาวอารยันอินเดียสมัยแรก และเป็นหลักฐานทางภาษาที่เก่าแก่ที่สุดของชาวอารยันอินเดียด้วย สังหิตาหรือคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดของพระเวท มีสี่สังหิตา คือฤคเวทสังหิตา ยชุรเวทสังหิตา สามเวทสังหิตา และอัฏฐพเวทสังหิตา ถัดจากวรรณคดีพระเวทที่เรียกว่าสังหิตาแล้วก็คือพรามณะนะครับ หลังสมัยสังหิตาแล้วคือประมาณแปดร้อยปีก่อนคริสตศักราชเป็นต้นมา ไม่มีการประพันธ์บทสวดใหม่ๆอีก ส่วนบทสวดเก่าที่ฤาษีตระกูลต่างๆได้รจนาไว้แต่เดิมนั้น ก็ได้รับการถ่ายทอดต่อมาในตระกูลของพระ ต่อมาในสมัยหลังพวกพระได้หันไปสนใจในเรื่องการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตลอดจนมุ่งทำพิธีบวงสรวงให้ซับซ้อนมีรายละเอียดมากขึ้น และก็เกิดความคิดว่าบทสวดต่างๆจะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อนำไปใช้ในพิธีกรรมอย่างถูกต้อง แต่ด้วยเหตุที่ในสมัยหลังภาษาได้เปลี่ยนแปลงไป ความรู้ในพระเวททั้งสี่ก็เริ่มเสื่อมลง บทสวดทั้งหลายเริ่มเป็นภาษายากและกลายเป็นเรื่องโบราณที่ผู้คนไม่สามารถเข้าใจความหมายได้อย่างเต็มที่ พวกพระจึงได้แต่งคัมภีร์ประเภทหนึ่งขึ้นเป็นร้อยแก้วเพื่ออธิบายความในคัมภีร์สังหิตา คัมภีร์ดังกล่าวนี้เรียกว่าพรามณะ ซึ่งถือกันว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นคัมภีร์สรุติเช่นเดียวกับสังหิตานะครับ ต่อจากพรามณะวรรณคดีพระเวทอีกประเภทหนึ่งก็คืออารัญญกะและอุปนิษัท อารัญญกะและอุปนิษัทเป็นภาคผนวกของคัมภีร์พรามณะ นับเป็นส่วนสุดท้ายของคัมภีร์พระเวท อารัญญกะนั้นเป็นคัมภีร์ร้อยแก้ว เนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับการบำเพ็ญฌานหรือสมาธิภาวนา ซึ่งมุ่งสำหรับเป็นคู่มือของผู้อยู่ป่า ส่วนอุปนิษัทมีทั้งที่แต่งเป็นร้อยแก้วและร้อยกรอง เนื้อหาสำคัญเป็นเรื่องปรัชญา เกี่ยวกับวิญญาณหรืออาตมัน เรื่องพระเจ้า เรื่องโลก และมนุษย์ ทั้งอารัญญกะและอุปนิษัทก็จัดว่าเป็นคัมภีร์สรุติ เช่นเดียวกันนะครับ บรรดาวรรณคดีพระเวทที่กล่าวมานี้ นับตั้งแต่สังหิตา พรามณะ อารัญญกะ และอุปนิษัทเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นคัมภีร์ที่เขียนไว้เรียบร้อยแต่แรกนะครับ แต่เป็นคัมภีร์ที่ได้ถ่ายทอดโดยวิธีมุขปาฐะทั้งสิ้นครับ